โยโลสวัสดีครับพบกับรายการท้าทุกครับจะมาทำอะไรจะมาทำคลิปรีวิวกับผมนะฮะ Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 1.1.0.8 ครับผมนะฮะ ก็ อันนี้ก็มีการอัปเดตมาอีกแล้วผมนะจากที่เมื่อวานได้อัปเดตของเวอร์ชัน 1.0.7 ไปคราวนี้มาอัปเดตของ 1.1 กันบ้างแล้วครับผมโอเค โดยถามว่าเวอร์ชันนี้มีอะไรใหม่ไหมผมสิ่งที่ผมคาดหวังคือน่าจะมีของใหม่ใน store แล้วและสิ่งที่ผมเข้าไปใน store ผมเจออะไรรู้ไหมฮะ โอเค store โหลดไวขึ้นครับผมแต่สิ่งที่ผมเจอคือบั๊กครับผมนะฮะ บั๊กฟอนต์นั่นเองครับผมนะฮะ โดยฟอนต์ตรงฟอนต์ปกติเนี่ยมันจะเป็นฟอนต์ตัวอักษรแบบ Minecraft นะฮะ แต่ว่าฟอนต์คราวนี้มันบั๊กเป็นตัวอักษรธรรมดาแทนครับผมนะฮะ โอเค ตรงข้างล่างตรงนี้มันยังปกติดีครับผมนะครับ แต่เข้าไปตรงนี้โอเค ฟอนต์ตัวนี้ปกตินะฮะ แล้วก็ตรงนั้นเมื่อกี้มันเป็นปกติตรง description นะผม แล้วก็ไม่มี mash up ในส่วนของ Fallout ด้วยครับผมนะฮะ เป็นที่ผมเซ็งนิดนึงครับผมรู้สึกเซ็งนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ในเวอร์ชันนี้เป็นตัว beta อยู่อาจจะไม่พร้อมเลยอย่างนี้นะผม ก็โอเค ทีนี้ นอกจากใน store แล้วก่อนที่บั๊กใน store แล้วที่ผมจะมาพูดถึงบั๊กที่เขาแก้ไขกันบ้างผมนะฮะ มันอยู่ใน map นะผมจะเข้าไปใน map กันนะ โอเค อยู่ใน map นี้แล้วผมนะฮะปุ๊บ โอเคครับผมถามว่าบั๊กอะไรที่เขาทำการแก้ไขครับผมนะฮะคำตอบก็คือทิศทางของ command block ครับผมนะฮะ โดยในเวอร์ชันก่อนครับผมนะฮะ ทิศทาง command block ทางนะฮะคือไปหันเป็นทางตรงข้ามกันแทนครับผมนะฮะ กับที่เราวางจริงๆครับผมก็เลยทำให้มันดูแย่นิดนึงสำหรับการวาง command block ให้ผมสับสนนะว่าตัว command block นี่ผมวางถูกหรือเปล่าแต่ว่าคำนี้ ก็ทำการแก้ไขแล้วผมนะฮะก็เลยออกมาได้ดูดีแบบนี้นั่นเองโอเคเรียบร้อยนะครับ ส่วนบั๊กที่เหลืออย่างเช่นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ของ command ต่างๆ ก็ยังมีปัญหาเหมือนเดิมครับผมนะคือไม่ใช่ตัวพิมพ์ใหญ่นะฮะโอเค ก็ ไม่มีอะไรสำหรับกับคลิปนี้ครับผมนะฮะเสร็จสิ้นแล้วนะผมสำหรับการรีวิว Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 1.1.0.8 ครับผมนะฮะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมชอบมากด subscribe สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ